และจบที่18คูปองน่าจะประมาณ 200 กว่า เอาวะ ร้านค้าพเนจรสุดคุ้มมาแกการันตี 99 คูปองได้รับ 1 skin เลยถาวรทันที โอเค มันมี skin ลิงเว้ยที่แบบว่าแต่ก่อนนี่ต้องการมาก คือราคาประมาณ 1,200 แต่ว่าไม่มีตังค์ซื้อเว้ย คือมันมาในรูปแบบเนี้ย คือถ้าสุ่มอีกครั้งก็น่าจะประมาณ 200 กว่าบาท มันจบที่ ไม่เดสุ่มอีกครั้งน่าจะประมาณ400มั้ง เดี๋ยวขอดูก่อน skin มูหลานกับ skin ลิง แต่มูหลานเนี่ยมันไม่ค่อยอยากได้เลยอะมัน คือ <laughs> skin มันนี่แล้วอะมัน คือไม่ชอบอะคือ skin มูหลานผมมีเยอะละ299 โอเค เดี๋ยวผมกลับมาสักครู่ ตอนนี้คูปอง272 สักครู่หนึ่งครับ กลับมาแล้ว โอเค เป็น 307 คูปอง เมื่อกี้ไปเติม35 คูปองมา มา ไม่ต้องรุ้น ปื๊บ เป็น limited นะ โอเค limited edition ของจริง ปึ๊บ เจ็ดเคแม่งโคตรสวย
Wanna see my magic staff? How about my pet cloud?
ชอบทรงผมแบบ ชอบทรงผมกับไอ้นี่ที่หายเลย
Hey everyone! <laughs> The king has arrived!
เฮ้ยแต่ก่อนมันจะยืนเท่ๆนะ แต่ว่าอยู่ดีมันไม่ยืนเท่แล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเอลสุต่อจาก EP 1 โอเคสำหรับ